งบประมาณจากปูนอินทรีย์คือบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนนะครับ
อืม
คือการตรงนี้ไม่ไม่ได้ให้เปล่าก็คือประชาชนต้องมีส่วนร่วมนะครับ คือเราจะทำอิฐประสานคือ
ครับ
ทางจะมีแบบให้แล้วก็ต้องราษฎรต้อง อัดบล็อกเองนะครับสร้างฐานเองอะไรต่างๆครับ
อื ม
เรามีปูนมีวัสดุให้
คืออยากจะบอกว่าพี่น้องประชาชนต้องมามาร่วมกันทำกับพี่น้องอ๋อ
ต้องร่วมกันครับ
อันนี้
ซึ่งเรา
อันนี้นี่หมายถึงสร้างแท็งก์เนี่ย เตรียมมาก่อน ก่อนหน้าแล้ง หรือว่าเพิ่งจะเริ่มดำเนินการประมาณวันไหนคะ เอ่อ
ตอนนี้
อ่าเรา
เดือนไหน
เตรียมไปแล้ว
เริ่มเตรียมเตรียมทำได้ประมาณสองเดือนแล้วครับ
อ๋อ เตรียมแล้ว อ๋อ อ๋อ สอง เดือน
สี่พื้นที่ด้วยกันที่ในพื้นที่ของ บ้านน้ำไคร้ตำบลแสงทองอำเภอท่าวังผา
ครับ
ค่ะ
บ้านห้วยธนูตำบลตาลชุมอำเภอท่าวังผา และบ้าน ดอนกลางตำบลดู่พงนะครับอำเภอสันติสุขสอง
อืม
อืม
สองถังก็ซึ่ง ความกว้างของความยาวนะส่วนสูงกว้างประมาณสามเมตรสูงประมาณสามเมตรสามคูณสามจะเก็บจุน้ำได้ประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นหนึ่งพันลิตรนะครับ
สองหมื่น
โอ้ก็ถือว่าเยอะนะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องราษฎรก็ไปเสริมที่มีอยู่แล้วนะครับ
อื
ค่ะ
ในการจะทำระบบประปา
ม
อืม
ภูเขาในการที่จะนำน้ำไปใช้ในพื้นที่เกษตรกรของพี่น้องราษฎรนะครับ
พูดถึงประปาภูเขาเนี่ย มีโครงการที่จะทำไหมคะ ไหน ๆ ก็จะสร้างถังรองน้ำแล้วอะ มีไหมคะ?
ตรงนี้เมื่อเมื่อ สร้างสร้างถังน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วในชุมชนเขามีโครงการที่จะทำต่อท่อประปาภูเขาอยู่แล้วครับใช้ในพื้นที่
อืม แต่เราก็สนับสนุนกำลังคนเข้าไปใช่ไหมคะ?
ครับก็ต้องมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนแล้วก็
อืม
อืม ดีมากเลย
หลักๆก็คงจะเป็น องค์กรท้องถิ่นในพื้นที่ทางอบต.ต่างๆนะครับที่จะมีส่วนร่วมกันนะครับ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
นะฮะ
อาหารเราก็จะมีแต่
อืม
ใจแล้วก็
กำลัง
กำลังแรงงานเข้าไปช่
กำลัง
<laughs> ความแข็งแรง
วย
ความแข็งแรง
คุณอิ๋วเออเรื่องนี้ความแข็ง
ความรู้ส่วน
อ๋อ
แรงใช่
หนึ่งครับที่ไปช่วยครับ
เหรอ?
ครับ นะฮะ วันพรุ่งนี้ครับท่านผู้ฟังครับ
ทราบมา
เป็นวันที่ทหารทุกคนรอคอยนั่นคือวันกองทัพไทยพรุ่งนี้เป็นถือว่าเป็นวันที่ทั้งประเทศเลยฮะกองทัพบกทัพเรือทัพอากาศให้พันพูดในเรื่องของวันกองทัพไทยสักนิดนึงครับมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็หน่วยทหารในจังหวัดน่านทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ
แล้วด ทั้งทั้งทั้งประเทศเลยใช่ไหมทั้งประเทศเออเป็นวัน
ครับพรุ่งนี้วันที่สิบแปดมกราคมนะครับของทุกปี จะเป็นวันกองทัพไทยนะครับ ซึ่งเป็น วันที่รำลึกถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นวันที่พระองค์ เขาเรียกว่าทำยุทธหัตถีครับชนช้าง
ครับ
ชนช้าง
ชนะ ข้าศึกนะ
ค่ะ
ก็ที่ตำบล หนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีตั้งแต่ปีพศ
อืม
สองหนึ่งสามห้าครับ
ครับ
สามร้อยยี่สิบปีมาแล้วครับก็ซึ่ง
อืม
อือฮึ
เป็นวันที่ คนไทยทุกคนน่าจะ น่าจะรู้จักวันนี้รำลึกถึงวันนี้เพราะว่าเป็น
รำลึกถึง ค่ะ
พระบารมีของพระองค์ท่านที่ทำให้มีเราทุกวันนี้นะครับในการที่ ป้องกันการลุกลานจาก ข้าศึกศัตรูนะครับซึ่งก็เป็นสถาบันกษัตริย์เป็นคู่กับ
ค่ะ
ประเทศชาติของเรามาช้านานอยู่แล้วครับ
เดินสวนสนามในวันพรุ่งนี้เนี่ย ทุกเหล่าทัพจะมาตรงนั้น ถูกไหมคะ ประมาณสัก สักประมาณมี มีกองไหนมั่ง เขาเรียกว่าไงนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อือฮึ จิ
อะไรนะหน่วยงานไหนบ้าง
คือจริงๆแล้ว
หน่วย หน่วยทหารไหนบ้าง อย่างเงี้ยแน่ <chuckles>
การสวนสนามจะมีทุกค่ายทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ ทุก
ครับ
แล้วแต่ว่ามีหน่วยงานไหนบ้างต่างๆทั้งทหารบกเรือ
ค่าย ใช่ค่ะ
ครับ
อากาศนะครับ สำหรับในพื้นที่จังหวัดน่านพรุ่งนี้ก็จะเวลาประมาณ สิบห้าสามสิบ ก็จะ สวนสนามเขาเรียกว่ากระทำสัตย์
ปฏิญาณตน
ปฏิญาณต่อธงชัยเฉลิมพลครับ
ครับ
อา
ซึ่งธงชัยเฉลิมพลก็เป็นธงที่รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพรุ่งนี้ที่สนามหน้ากองบังคับการจังหวัดทหารบกน่านนะครับกำลังสวนสนามจะมีประกอบด้วยสองกองพันครับ
อืม
ค่ะ
กองพันแรกก็จะเป็นของกองพันทหารม้าที่สิบและ จังหวัดทหารบกน่านนะครับ
ครับ
กองพันที่สองก็จะเป็นของ กองพันทหารม้าที่สิบห้าครับกำลังพลที่สวนสนามก็จะประมาณสองร้อยห้าสิบสี่นายครับพรุ่งนี้ครับก็มีร่วมผู้ร่วมพิธีต่างๆอีกเป็นจำนวนมากครับ
ค่ะ อืม อย่างยิ่งใหญ่เลย ค่ะ มี
ก็อยากจะฝากเชิญชวน พี่น้องทุกท่านนะถ้ามีเวลาก็ไปไปชมกิจกรรมสวนสนาม กระทำสัตย์ปฏิญาณตรงนี้ได้นะครับ
อันนี้มีทหารพรานมาร่วมไหมคะ ทหารพรานน่ะค่ะ มีไหมคะ ที่แต่งชุดแบบอีกสีหนึ่งอะใช่
ดำๆ
ๆ ๆ มีมาไหมคะ?
จริง ๆ เขาเข้าร่วมพิธีแต่ไม่ได้
ก็จะมี จะมี
ไม่ได้
อ๋อ
จะมี
สวมใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เข้าร่วมพิธี
ม
เดิน
ครับเพราะเนื่องจาก
ครับๆ
เพราะว่าดูไม่
ว่า
ไม่ ไม่ ไม่ค่อยกลมกลืนหรือเปล่า เป็นที่ชุดหรือเปล่า?
จริงๆแล้วที่ผ่านมาก็เคยมีพี่น้องพี่น้องทหารพรานร่วมสวนสนามแต่เนื่องจากปีนี้ก็
ใช่ๆ ค่ะ
ติดภารกิจในการ
อา
ป้องกันชายแดนค่อนข้างเยอะครับ
แล้วแล้วตอนเช้า ภาคเช้ามีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ตอนเช้าอะค่ะ มีไหมคะ บวงสรวง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีไหมคะ?
ช่วงเช้านะครับ ทุกกองพันแล้วก็ทุกหน่วยงานของกองทัพบกก็จะมีการบวงสรวง
ค่ะ อืม
ถึงสักการะดวงวิญญาณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของพระองค์ท่านครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับ นั่นก็คือภาพรวมในของทหารนะฮะ ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับ มีเวลาตอนนี้ประมาณสัก เจ็ดแปด นาทีนะฮะ
ค่ะ
จะแสดงความคิดเห็นหรือจะถามอะไรเนี่ยให้ผู้พันไปทำฝายไปสอนได้ไหม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝาย
เออ นะฮะ หรือจะให้ช่วยเหลือในเรื่องอะไรนะฮะ
ก่ออิฐฉาบปูน
ยินดีครับ เบอร์อะไรฮะคุณอิ๋วครับ
ใช่
เจ็ดเจ็ดสาม
ศูนย์ห้าสี่ เจ็ดเจ็ดสาม เก้าสี่เก้านะคะ
เก้าสี่เก้านะครับเจ็ดเจ็ดสาม เก้าสี่เก้า ก็สามารถเข้ามาพูดคุย ช่วงที่เราพูดคุยกันได้เลยนะ ก็สามารถเอ่อโทรถามได้ทุกอย่างนะครับ
โทรถามได้ทุกอย่างเหรอ? อืม
วันนี้ท่านผู้บังคับกองพันทหารมาที่สิบนะฮะ ในเรื่องของการพบญาติเห็นว่าจะทหารใหม่เนี่ยใกล้แล้วใช่ไหมฮะ
อาใช่จะมีพบญาติด้วย เห็นว่าพรุ่งนี้ก็มีนี่
ของจังหวัดทหารบกน่านแต่ของพันพันสิบวันไหนฮะ
จังหวัดทหารบกน่าน อ๋อกองพันม. พันสิบ
วันสิบ
จริงๆแล้วเราใช้คำว่าพร้อมญาติทหารใหม่
อ่า พร้อมญาติอ่าฮะ
พร้อมญาติอ๋อ พบญาติมันดู ยังไงไม่รู้นะ เหมือนเรือนจำ ยังไงไม่รู้
<laughs>
พร้อมญาติ นะคะ
เออ
คือหลังจากที่ทาง น้องๆทหารใหม่นะครับได้เข้ามาสู่รั้วเขาเรียกรั้วสีเขียวหรือเรียกว่ามหาวิทยาลัยลูกผู้ชายนะครับ
ครับ
อะฮะ
อืม
ของแต่ละกรมกองครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา เราก็ได้ดำเนินการฝึกตามขั้นตอนจากเบาไปหาหนักดูแลเหมือนลูกหลานนะครับพี่น้องทุกๆคนแล้วก็
อืม ค่ะ
มีการ เยี่ยมญาติทำกิจกรรมต่างๆค่อนข้างจำนวนมากแล้วก็พรุ่งนี้จะจะเป็นชายชาติทหารที่สมบูรณ์แบบในการที่ได้สวนสนาม
ครับ
ต่อธงชัยเฉลิมพล
อา ตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วนะคะ
แล้วก็ในวันที่สิบเก้าก็จะ
ค่ะ
เป็นวันพร้อมญาติเพื่อพบปะญาติพี่น้องแล้วก็จะได้ปล่อยลาพักกลับบ้านนะครับ
ค่ะ
ของวันศุกร์เนี่ย
อ่าเรามารับสาย หนึ่ง สายดีกว่านะคะ
ครับสวัสดีครับ
ส
สวัสดีครับท่านผู้พันดีเจมาสึกและก็ดีเจปริชาติครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังครับผมจาบัณฑิตครับ
อ๋ออาจารย์ประดิษฐ์
อ๋อท่าน
ครับสวัสดี
นะคะ
อาจารย์
ครับอาจารย์ครับ
<chuckles>
ในเวลาสั้นๆผมแค่อยากจะขอแสดงความชื่นชมกับท่านผู้พันที่ได้ทำสิ่งดีงามที่ผ่านมาและกำลังจะทำอีกเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็พูดในทำนองว่าการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนนี่นะครับ
ค่ะ
พอดีผมก็พอรู้ข่าวก็เลยปรึกษาท่านนายก ไลออนนะครับและพรุษมีโพว่าเราก็ขอเป็นส่วนกับท่านในการที่จะไปช่วยกันสร้างฝายนะครับฝายชะลอน้ำใช่ไหมครับ
ค่ะฝายชะลอน้ำ
ครับครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับก็ได้พูดคุยกับดีเจมาสึกหรือว่าจะ
ครับ
ขออนุญาตไปพบอาจารย์สักวันเพื่อเราจะได้ช่วยกันทำตรงนี้ครับยินดีเลยครับ
ครับเราก็มีงบประมาณอยู่ส่วนหนึ่งที่จะไปสนับสนุนกัน
ค่ะ
อื่นใดนั้นนะครับผมอยากจะขอโอกาสพูดถึงพี่น้องประชาชนสักนิดหนึ่งว่าความเป็นจริงแล้วเราอาจจะไม่ตระหนักกันเท่าไหร่นักเราต้องสร้างฝายให้เยอะถึงจะป้องกันภัยที่จะเกิดขึ้นผมขอพูดถึงเหตุการณ์ผ่านมาสองปีครั้งหนึ่งในน้ำท่วมมาฉับไวมีแม่คนหนึ่งนะครับผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
หาได้กับน้ำวันรุ่งขึ้นไปได้ที่น้ำปั้วอย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นเหตุที่มาไวแล้วก็เหตุการณ์ที่บ้านอะไรจำไม่ได้รู้สึกจะเป็นห้วยมอนเด็กเล่นอยู่ใต้ถุนอาคารเรียนวันหยุดใช่ไหมครับจู่ๆวันน้ำก็พลัดเด็กตายไปสองคนในเหตุการณ์ผ่านมาสองปี
ครับ
เหตุการณ์เหล่านี้ผมว่ามีโอกาสขึ้นเมืองน่านอีกเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมีการมาทำฝายเยอะๆเป็นการช่วยพี่น้องประชาชนที่วิกฤตตรงนี้แหละครับก็ในรายละเอียดนั้นก็คงจะไปขอโอกาสพบกับท่านเพื่อที่จะคุยกันว่าทำที่ไหนอย่างไรโดยเฉพาะเมื่อคุณปริชาติพูดถึงทางแถวบ้านแถวบ้านป่าดงป่าสักห้วยขำกวงบ้านห้วยไฮนี้ก็เสี่ยงภัยมาก
ค่ะ
ก็คิดว่าการจะทำที่ไหนอย่างไรนั้นก็ขอพี่น้องประชาชนได้ยินแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะติดต่อกับทางท่านผู้พันแล้วทางผมก็คงจะมีส่วนไปร่วมที่จะช่วยกันคิดเราคงไม่ใช่ทำเราอย่างเดียวเท่านั้นอย่างน้อยพี่น้องประชาชนก็คงจะต้องมาเป็นร่วมกับทหารก็ถึงจะจะดูดีนะเพราะนั้นก็อยากจะขอโอกาสนี้แหละแสดงความคิดเห็นถึงประชาชนละแวกนั้นว่าน่าจะถึงเวลาแล้วที่จะใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์มาช่วยทหารทำเพื่อป้องกันตัวเราเองและนอกจากการป้องกันไม่ให้เกิดภัยแล้วยังเกิดความชุ่มขึ้นในฝั่งน้ำจะยังประโยชน์ในการมีแอ่งน้ำเกิดขึ้นที่จะเอาไปตักลดไฟป่าได้
อืม
อืม
นะครับก็ถือว่าเรารักในหลวงเราจะต้องทำตามที่ในหลวงให้ไว้พระสงฆ์นิกรเราไม่ทำตามท่านเท่าไหร่นักจึงมีเหตุเลยมากมายเพราะนั้นถึงเวลาแล้วที่ท่านผู้พันได้ออกมาทำตรงนี้เราก็ขออาสาในฐานะที่องค์กรหนึ่งที่จะไปช่วยท่านนะครับในไลออนน่านนี่นะครับ
ค่ะ
คงจะมีเรื่องเรียนท่านในในแค่นี้เท่านี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ประดิษฐ์นะคะ
ครับ
อืม
อาจารย์ประดิษฐ์เนี่ยเป็นอาจารย์ที่บุกเบิกในเรื่องของการปลูกต้นไม้ ท่านชอบมาก เคยไปที่บ้าน จะมีกล้าเยอะแยะมากมายที่เราเคยไปทำข่าวให้นะคะ
อืม ครับ
พอกลิ้งมารู้เลยจะต้องเป็นอาจารย์ประดิษฐ์ เพราะท่านจะชอบเกี่ยวกับเรื่องปลูกต้นไม้
ครับ
ไม่เฉพาะว่าสร้างฝายแม้วจะบรรเทาทุกข์ของเมืองน่าน มันไปถึงไหนอะ จังหวัดที่อยู่ต่ำจากเราลงไป เพราะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยใช้น้ำจากเราเนี่ยถึง
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม
ครับ
เพราะทุกวันนี้ที่น่านมีปัญหาอุทกภัย สิ่งที่ตามมาก็คือจังหวัดที่อยู่ปลายน้ำจะโดนแน่นอนนะคะ
ครับอ่ะความรู้สึกของผู้พันช่วงนี้ในเรื่องของการมีส่วนร่วมซึ่งกันและกันนะฮะกับที่อาจารย์ประดิษฐ์พูดนะท่านพันครับ
ค่ะ
ครับก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนเสริมทางที่ท่านอาจารย์ประดิษฐ์ได้พูดไว้นะครับ
ค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดน่านของเราเนี่ยเป็นต้นน้ำต้นน้ำน่านที่จะไป
หล่อเลี้ยง
หล่อเลี้ยงพี่น้องนะไปถึงปากน้ำโพไปถึงแม่น้ำเจ้าพระยาต่างๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากเราทุกคนช่วยกันนำแนวพระราชดำริของในหลวงของเราเนี่ยครับเอามาทำตรงนี้ในการที่จะร่วมกันปลูกป่าสร้างฝายชะลอน้ำหรือฝายเติมน้ำลำธารทำกันเยอะๆครับตามบนร่องเขาต่างๆ ทุกหมู่บ้านทุกชุมชนถ้าทำตรงนี้ครับ เวลาฝนตกลงมา น้ำก็ถูกเบรกไว้คือชะลอการไหลของน้ำครับ ปัญหาต่างๆที่มันจะดินถล่มดินสไลด์ต่างๆ มันก็จะลดน้อยลง น้ำป่าไหลหลากก็จะลดน้อยลง การสูญเสียของพี่น้องประชาชนโดยไม่คาดคิดก็จะจะน้อยลง ก็อยากจะเชิญชวนกับพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ทุกภาคส่วนแล้วครับ ปัจจุบันคนไทยเราต้องร่วมรักสามัคคีนะครับ เพื่อที่จะรวมพลังทำความดีถวายในหลวง แล้วก็ฝากเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ใช่ค่ะ
ของในหลวงด้วยครับการใช้ทุกอย่างต้องแบบพอเพียง
ครับ
พอประมาณมีภูมิคุ้มกันมีเหตุมีผลนะครับ และที่สำคัญก็มีความรู้คู่กับคุณธรรมครับ ทุกสิ่งอย่างถ้าเกิดสมดุลกันแล้วเนี่ยความมั่นคงต่างๆ ปัญหาต่างๆในประเทศชาติเราคงจะน้อยลงครับ
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือท่านผู้บังคับกองพันทหารมาที่สิบในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคืออยากยอมรับว่าภารกิจของทหารเนี่ยคุณอิ๋วค่อนข้างจะเยอะนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ทหารจะเห็นว่าที่ไหนมีทุกข์ที่นั่นจะมีทหารมายืนเคียงข้างแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นมีเวลาตอนนี้ประมาณสักสองนาทีนะครับท่านผู้ฟังถ้าจะโทรมาพูดคุยก็สามารถโทรได้เดี๋ยวช่วงท้ายก็ใช้ท่านผู้บังคับกองพันนะครับพูดถึงนะครับในเรื่องของความรักความสามัคคีของคนในเมืองน่านสักนิดนึงนะฮะจะฝากอะไรถึงท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ชมอยู่เชิญเลยครับท่านผู้ฟังครับ
อืม ค่ะ มีทหารเข้าไปนะคะ
นะครับสุดท้ายนี้ก็คง สิ่งต่างๆก็ พูดพูดไปค่อนข้างเยอะละก็จะจะฝาก พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับทุกส่วนราชการต่างๆหน่วยงานทหารไม่ใช่เป็นหน่วยงานที่เป็นเป็นพระเอกหน่วยเดียวครับทุกอย่างต้องเดินไปคู่กันเราพยายามทำตามขีดความสามารถ ของเรานะครับ ก็อยากให้ ปีใหม่นี้อยากให้ทุกคนรักกันมากๆครับมีอะไรช่วยเหลือเอื้ออาทรซึ่งกันและกันครับเพื่อเพื่อในหลวงของเราครับและเพื่อสมเด็จราชินีของเราด้วยครับ
ค่ะเรามาอีกแล้วอีกสายหนึ่งนะคะ
ครับอีกท่านหนึ่งสาย อีกท่านหนึ่งสายนะพอมีเวลาอยู่สวัสดีครับ ฮัลโหลครับเสียงเบามากเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ เอ๊ะมีปัญหาอะไรหรือ ฮัลโหลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจากไหนครับ
อาพูดได้เลยค่ะ
ค่ะวังผาค่ะ
ครับพูดได้เลยครับ
ท่าวังผา
อืมหนูขอเป็นกำลังใจให้ท่านนะคะท่านผู้พันค่ะ
เป็นกำลังใจอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
พันเขาบอกว่าทหาร
ทหาร
รั้วรั้วของชาติใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ทหารไม่ใช่แล้วค่ะเป็นทุกอย่างของชาติแล้วค่ะ
ค่ะ อา เห็นไหม คำพูดดีมากเลย
ครับครับขอบคุณมากครับ
เห็นไหม
ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสัญญาณมาไม่ค่อยดีอื้อหือเห็นไหม
ค่ะหน้าเสียงน่าจะเป็นน้อง ๆเยาวชนนะ
ทหารเป็นทุกอย่างของประชาชน ไม่ใช่เป็นรั้วของชาติแล้ว
ถูกต้อง
โอ้โห ฟังแล้วขนลุก
ดีไม่บอกทหารเป็นทุกอย่างของ ของตัว ตัวของเรานะคะ เวลามีทุกข์ร้อนอะไรนะคะ
ครับโอ้ เวลาหมดจริงๆนะฮะวันนี้
เสียดายนะ
เราเสียดายเวลามันน้อยมากเลยนะฮะขอบคุณท่านผู้บังคับกองพันทหารมาที่สิบนะฮะพันโทนิรันดร์ทิพย์กาญจนกุลที่มาร่วมกับรายการคุยท้ายข่าวกับเรานะฮะวันนี้เวลาหมดนะครับนะจะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้เราสามคนนำรายการจากลาไปก่อนนะครับ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุยท้ายข่าว คุยท้าย ข่าว พบกับผู้จัดอารมณ์ดี สไตล์กันเอง คู่หู คู่หา พาคุณพบกับเรื่องเฉียดตาย ท้ายข่าว เรื่องราวคนสู้ชีวิต ทุกชาวบ้าน และช่วงทะแนะเจาะแจ๊ะทนาย คุยสนุกแบบสบายท้ายข่าว ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สวทน่าน เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า Radio Modern Wave